โอเคนะครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีซาวีดาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมในวันนี้ก็จะมาแจกในส่วนของสคริปต์อัปเดตมาใหม่ล่าสุดกันอีกแล้วนะครับสคริปต์ในวันนี้นะครับจะเป็นสคริปต์เมนูภาษาไทยนะครับที่ผมค่อนข้างแนะนำเลยนะครับก่อนแรกก็เปิดตัวรันขึ้นมานะครับแล้วก็รันสคริปต์ได้เลยนะครับสำหรับคนที่รันสคริปต์ไม่เป็นก็คือให้ท่านผู้ชมกดไปที่ เอ คิว Clipboard ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับแล้วก็กดไปที่ Allow Paste นั่นเองนะครับผมนี่นะครับมันก็จะมีหน้าต่างสคริปต์ขึ้นมาประมาณนี้นะครับสคริปต์ตัวนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Solar Hub นั่นเองนะครับผมหน้าต่างสคริปต์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเมนูส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับแล้วก็เมนูฟังก์ชันก็ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเลเวลมีตีบอสรอด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีการอ่าอีเวนต์ทะเลต่างๆนะครับผมฟาร์มไอเทมอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับแล้วก็หาเกาะลับทำเผ่า วี สี่ นะครับผมลง dungeon นะครับก็สคริปต์ตัวนี้นะครับผมค่อนข้างครบเครื่องเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับผมก็ตามที่ผมเลื่อนให้ดูเลยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะฮะอ่าโอเคนะครับก่อนที่ไปฟาร์มนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมมาเลือกอาวุธนะครับผมแล้วก็ไปเลือกโหมดฟาร์มนั่นเองนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปเปิดนะครับเมนูที่เราจะเลือกฟาร์มได้เลยนะครับตัวนี้นะผมมันก็จะไปรับ quest อัตโนมัติแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะทำการฟาร์มให้เรานั่นเองนะครับท่านผู้ชมความไวในการฟาร์มนะครับก็ค่อนข้างไวเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างลื่นนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมี anti เอ เอฟ เค ด้วยนั่นเองนะครับก็คือสามารถปล่อย เอ เอฟ เค ฟาร์มได้แบบชิวๆเลยนั่นเองนะครับไม่โดนเตะแน่นอนนะครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจสคริปต์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดให้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถเข้าลิงก์ไปเอาสคริปต์มาเล่นกันได้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สำหรับตัวรันนะครับผมก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็แปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ